โยกลัวมันหนีบมือหนู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันเร็วลูก สวัสดีค่ะ เลิกเรียนแล
ก็ สวัสดี้จ้า
ว
สวัสดีจ้าลำเพลิน
อันนี้
เพลินน้อยมาแล้ว
ป้ามื้อนี้แม่พีทหาข้าวสู่น้องอุ๋งอิ๋งกินค่ะ
โมเมนหาซื้อๆได้จ้ะ ลงมือทำเองเ
อุ้ย
ป้
ลย
ไก่เนี่ยสุด
า
ไก่ต้องกินแบบเป็นตัว
ยอดเลย เนี่ย
หากิน
ยอดเลยครับ
ไง
จากพ่อพ่อน้องแทนคุณนี่
อ๋อ ที่เพื่อนมาเป็นพิธีกรคุยในไลฟ์สดให้ใช่ไหมคะ
พ่อใช่ใช่ ใช่ใช่
อืม
แกบอกว่าแกย่างเองเลยแกบอกว่าทำเองเลย
ภาษาอังกฤษอยู่ในภาษา
ฮะ
ใช่ปะ
อยู่เราเพิ่งมา
อ้าวเราเบิร์นไปไหนเนี่ย
อืม
เอาน้ำจิ้มมาลง มีน้ำจิ้มอยู่
ป้าพี่พี่จำแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวสับไหมไปสับไหมอ่ะเดี๋ยวไปสับให้ เดี๋ยวไปสับให้
เที่ยวไปลูกไปกินข้าวไหมคะไปกินข้าวกับไก่กับพี่
ไม่เขียงอยู่ไหน
ไปกินกับพี่อุ๋งอิ๋งไหมเอาไหมคะ
อ๋อ คุณ แม่ไปรับมาใช่ไหม
You want chicken You want chicken ไหม
อาย ม้าม้าได้โดน แล้ว
You want chicken
สอบพาไปธุระอยู่เพิ่งกลับมา
No
หนูไปโรงเรียนมา
อาย
อ้าว
เขิน
ไม่นะ
เขินพี่
นางกลัวลม
จ้าเอ
กับป่าใช่ไหม
ลำเพลินไม่กลัวแล้ว
ไก่กินเป็นตัวมันจะแซ่บอยู่
เราถ่ายเด็กได้ไหม
เหมือนอังกอร์เหรอ
ไม่ได้ มันต้องผ่านกล้อง
ไก่อังกอร์อะ
แต่ลำเพลินโตแล้วลำเพลินถ่ายได้
ยังเป็นตัว
โอ้โอ้โอ้ขยันเนาะสองมือเนาะ
วันนี้วันอะไรวันศุกร์
อันนี้ช่องหลัก
อันนั้นของเมียน้อยเหรอคะ โอ้เมียหลวง
เออ
อันนี้ช่องพี่พีเอเอนี่กล้องพี่มหา
อ๋อพี่มาหา นึกว่าสองพ่อการไส้
เราไปใส่บู มาเร็ว มาเร็วมาหาพี่เร็วคืนนี้น่ะอยากอายเบิ่งอยากอาย
เขาไปทำเซอร์ไพรส์อยู่ข้างหลัง
เหรอคะ
เห็นยัง
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
ไม่อยากพูดอ่ะ มันจะโป๊ะไหม
เออ มันออกกล้องไม่ได้
เออมัน
มีเซอร์ไพรส์เหรอ
เออ อย่าไปพูดเลยว่าเขาออกรถ มันไม่ มันไอ้นี่มันเซอร์ไพรส์
เอ้า ใครอ่ะ
พี่การชัยอย่าไปพูดนะเซอร์ไพรส์ว่าเขาออกรถเขาไม่ให้พูด
เขาจะออกรถอีกคันหนึ่ง
อ๋อ อ๋อรถใหม่มาเหรอคะ
ใช่
ป้าคนขับรถแหม
พ่อการชัยจะออกรถอีกคันหนึ่ง
อุ๊ยอย่าไปพูดเขาเซอร์ไพรส์อยู่
มีเซอร์ไพรส์อยู่
เดี๋ยวคนอื่นรู้
อุดไว้
เขาไม่ให้พูดเขาไม่ให้พูดว่าเซอร์ไพรส์
อ๋อ ไม่พูดก็ได้ค่ะ
จ้าจ้าไม่มีใครรู้นะ
ไม่พูดแล้ว
อ่ะทุกท่านทุกท่านยังไม่รู้โอเค
เออเอออย่าอย่าไปบอกใครนะ
อย่าไปบอกใครค่ะ
ไม่บอก
อย่าไปบอกก่อนนะคะ รู้แค่นี้
นี่อุตส่าห์รู้ความจริงว่ายังไงนะ เดินผ่านมานี่ไม่พูดเลยนะ แล้วมาเจอคนที่นี่เขาบอกว่าอย่าไปบอกใครนะ เออ หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว
หมดแล้วบ่เหลือแล้วมันบอกอิง
ออกสายตาประชาชนไปแล้ว
โอ้ยใครโอนเงินมา
พี่น้องอย่าลืมค่ะมื้อแรกเจอแล้ว
แต่ว่าพ่อกันชัยจะออกให้พี่หมอนอยู่นะ
ขอบคุณครับ
ใช่ไหมแกก็บอกเหมือนกันว่าจะทำนมให้
ใช่คันหนึ่ง
มานั่งกินข้าวกัน
ค่าหนึ่งก็ยังไม่เห็นทำเลยเนี่ย
ของพี่หมอนได้มอเตอร์ไซค์ห้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งกินข้าวด้วยกันนะ
แต่มันจะใส่ห่างหรอบอก
อืม
คันหนึ่ง
ดีอยู่ยังได้มอเตอร์ไซค์ห้างไม่ได้จักรยานห้าง
นี่ครับฝีมือตำส้มตำจากคนนี้ครับนี่
จ้า
พี่น้องเอ้ยขอละลุนน้ำพ
อ่า
จีเป็นแม่หรือจีเป็นพ่อ
อข่อยไปของอะไรของเรา
เป็นบางวัน
โอ้
แล้วเลยต้องใส่ครับ
ทูอินวัน
วันไหน
เราต้องใส่ชุดอันสูทได้พอกัน
วันวันไหนถ้าไปเจอ สาวๆเราก็ต้องเป็นพ่อ
โอ้
วันไหนเราไปเจอเป็นแมนเราก็เป็นแม่
พ่อการชัยจะใส่สูตรไปคล้องมาลัยให้ได้
อยากมาหาพี่แต่ว่าขืนนะคะ
แต่ว่า
แต่ว่าได้ยินข่าวว่า
ยัง
FC เซาให้แล้วเด้
แต่ว่าข่อยละรุ่นนำเพราะว่าข่อยอยากนั้นส่งของค้าของเพิ่น
ตำบักหุ่งพี่น้องไก่ย่างเว้ย
ปกติบ่ใส่อันกางเกงขายาวเพราะว่าทกขายาก
เป็นจะแซ่บเนาะ
เธอตั้งแต่อันสูตรหมอลำอันไก่มาเอามานิดเดียวกับเขาแล้ว
เออ ตั้งแต่คุยแล้วแม่ดมจมมาสนิท
แต่ยังว่าอันทกขายาก
ใส่
พอการใส่วันที่ไปคล้องมาลัยกี่แสนนะคะอุ๋งอิงนะ
เอา ไม่เอาจารย์อาจารย์มาดิอาจารย์
อาจารย์
การแกใส่กางเกงเฮี้ยนั่นน่ะแต่ต้อง
เขาหายใจเนาะเขาบอกว่าเขาสุภาพเอือนว่ะ
ไปบ่ใส่จักเทียเขาว่า
ผมอุตส่าห์ว่าผมจะไม่ได้ชิมส้มตำของฝีมือนี้ผมได้ชิมแล้ว
กันเดียใส่
ทีแรกผมว่าจะมาตำให้
แซ่บ แซ่บ
เออเสียงมัน
เสียงบ่มือบ่เอื่อย
ปลาอีลาประเดมานี่โดนเติบเลยเนาะ
สิบ่หายดอก
เกือบสิเป็นฤดู
มือก็สิได้ลองมือมือไปสิละ
โดนเติบ
ม
เอา
นะ
ามือบวงสรวงเด้
อ๋อมือเออผมลืม ผมลืมขอโทษขอไปมือบวงสรวงกันมาก
อยากกินไก่มากเลยเนี่ย ปกติกินแต่ไก่ดิบนะเนี่ย
ไก่เป็นตะอุ้ย
แก
ก็ไปพี่พี
แกบอกว่าแกย่างเองเลยนะ
อุ้ย
โอ้ยเลิศอันนี้
แกทำเองเลย
นะ
เอานี้ออกก่อน
อ่า พ่อของน้องแทนคุณใช่ไหม
บรรยากาศยามเย็น
ก็เป็นตำรวจนะแทนคุณ
มาเขาพ่อ
ที่กันคุณ
อ่าพี่แทนคุณ
อุ้ยเกือบ
เป็นพี่เป็นปะ
ขนาดเท่าไหร่ซ้ำอีก
เป็น
ยี่สิบสามไหม
เป็นน้องผมเลย
แต่ว่าบ้านบ้านข่อยบ่ได้เคยท่วม
อันนี้อ่ะ นี่ใครกิน
พี่หมอนทำไมเรียกพี่อ่ะแสดงว่าพี่หมอนอายุน้อยกว่า
ป้าไม่พี่บริการเต็มที่อะ
พี่หมอนอิงสอนลูกให้พูดตาม
แต่ว่าบ้านสำนีพอดีเลยเด้เนี่ย
ก็คือถ้าพี่หมอนอิงเรียกใครพี่แสดงว่าคนนั้นเป็นพี่ของอุ๋งอิง
มาเฮียหลังหน่อยๆ
ไม่ได้แปลว่าเป็นพี่ของพี่หมอนอิง
บ่แม่นสิซัก
อย่างอย่างมันเรียกผมอย่างนี้ก็เรียกพี่แสดงว่าผมเป็นพี่
อ่ะ ใครกิน
สองแสนบ่สองแสน
ผม ผมก็เป็นพี่คุณหมอนอิงจริงๆเพราะว่าผมอายุเยอะกว่าพี่หมอนอิง
อ่ะ มาแล้ว
แต่ว่าต้องเอิ้นพ่อมาหา เอา
อืมถ้าเอิ้นพ่อมาหาตามเวลา
มาแล้วเหรอ <laughs> ไม่เหมือนลำเพลินเลยเนาะ
เนี่ยแม่บีมา
ร้องไหม
อ้าว
ใครมาเอ่ยใครมาเอ่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอามาเดี่ยว
อุ้ย พ่อโจพ่อโจ
พ่อโจน่าจะมาเตรียมแมวล่ะ
พ่อโจเพราะว่ามากับ
แม่นะหนูกินจานนี้ก่อนเอา
พ่อโจมากับ
ประโจมาแล้วค่ะพี่น้อง
ให้
พ่อโจมากับพี่นิกกี้ทำเรียอยู่หน้างาน
นี่อะไรเนี่ย
แต่พอเห็นเอามาเดี๋ยวมีไปถึง
อยู่อยู่แค่แถวหน้าเวที
เอามาเดี๋ยวคุมหน้างานเอามาเดี๋ยวคุมพ่อนนท์
ไม่บอกแกว่าวันนี้ต้องเสร็จรั้วเรืออะไรเงี้ยวันนี้ต้องเสร็จหมดแล้ว
อ๋อ
เสร็จค่ะ ใกล้ถึงแล้ว
รั้วมาจากไหนเนี่ยสังกะสีอ่ะ
อันนี้เปิดกล้องเปิดกล้องไว้
สังกะสีกำลังมาพร้อมกันกับลำโพงค่ะบ่มีคนขึ้นของ
ช้าหักตังเด้อสังกะสีอ่ะ เจ้าได้ข่าวว่าอยู่ชัยภูมิเด้อสังกะสีอ่ะ
เหรอเหรอคะ
อืมเขาว่าเจ้านี้เจ้าใหญ่อยู่ชัยภูมิ
อืม
ของใครครับ
พูดชื่อไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ให้ออกสื่อ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ของเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official ไหม
อุ้ยพูดไม่ได้พูดว่าเป็นของเซนนท์
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ของพ่อแต้ม
ถึงจะเป็นของพ่อรนแต่เขาไม่พูดเพราะว่าเดี๋ยว
ของใครฮะ
ของพ่อแต้ม
ของพ่อ
ของพ่อเสนนอีกทีนึง
มานั่งครบยัง เอาตั้งนี่
บรรยากาศครอบครัว
มากิน
มาเลยนะคะมา
ตอนนี้คือบักเขือบักแข้งบัก
มีข้าวเหนียวป่ะจ้ะ
นี่จ้า
เขือ
แม่บีไปฝั่งนู้นก็ได้
ข้าวเหนียวคืออะไรอ่ะเอา
กะหล่ำปีบักเขือเทศคือเตรียมพร้อม
น้องข้าวเหนียวเอาเลยจ้ะนั่งก่อน
พร้อมมาก
เอาเป็นได้ก่อนนั่งเมาอยู่ผู้เดียว
บักเขียบักแข้ง
แกมาแกล้งบักกูดบักหน้าบักเผางู
บ่ไล่บ่ได้เสียงหัว
ใครเอาเห็ด เอาเห็ดมาให้ใครอ่ะ
อันนี้เห็ดเปาะ
ให้ ให้แม่บีกับน้องอุ๋งอิง
อ๋อ
ว้าวมาแล้วอีหลามาแล้ว
ว้าว
ดีค่
ดีลูกสวัสดี
พ่อกินข้าว
ะ
ครับพอเมย
จ้า
นี่ครับไก่พ่อ
พี่พีทตำส้มตำค่ะพ่อ
ไก่นั่นแหละพ่อไก่ที่เพิ่นเอามาให้
พรุ่งนี้จะขึ้นเวทีได้ไหมนี่
อันนี้แอดมินพีทตำเองนะคะ
ฮอดบ่ล่ะ แม่เด้ล่ะ
ไม่ไม่ไม่จ้ะ
โอ้
คือหลายงามแท้
ข้าวเหนียวนะ
อาจจะผู้บ่าวจะกลับไปอายก็จะ
พ่อ
เพราะว่าแล้ว
ย่ำไผบ่เห็นนะมันคือมั่วๆไปเลย
อะกระซิบกันแล้วกระซิบกันแล้วมีความลับมีเซอร์ไพรส์
อืมเอามาหอต้องมีอะเออเรียน
FC แล้ว
แมวล่า
กันเลย
อุ้ยนี่แล้ว
โอ้ยนะ
ของหลาก่อน
โอ้
อ่า
รู้เลยว่าเรื่องอะไร
รู้เลย
รู้เลยมาเลย
เด้อพ่องานพ่อประตอบอะไรอยู่แล้วถ้าสันพ่อประตอบอะไรแล้วสิไปอยู่วงสองเลยเด้อ
นาน
อ่าไปอยู่
ขอไปเป็นนางเอกว่าซั่นจ้ะ
โอ้จะไปอยู่กับแม่นุชบ่
แอน
แม่นุชกับลุงหน่อยบ่
เด้อพ่อเด้อเอา
พออาบน้ำไปดูงานก่อนโอ้ยปวดหัวเอาน้ำเดียวหน่อยปวดหัวโอ้ย
พ่อไปแล้ว พ่อไปแล้ว
แมวล่าแมวล่าแล้วพ่อ
ไปเบิ่งแมวลาก่อนจันละพอดีเบิ่งเขาติดตามแมวลาก่อน
ไปแล้วคุณสตาร์ทรถมาไปแล้ว
เออ
รถหัวก็สอมแล้วก็
มาเล่นเตรียมตัวกับพี่น้องอาบน้ำกินข้าวพร้อมรอ
เทสได้นี่
อุ้ยตีเซ
หน้าจอแมวล่า
แมนแมนประมาณทุ่มเพิ่งอะไป
จุ่มเครื่องกับพี่น้องค่ะ
สอนแต่สายชาร์จเพิ่นแหละ
แล้วเจอกัน
แม่นสายชาร์จหรือสายดิน
คลิปต่อไปนะ
จิ้มขี้ดิน
ย่านมาเขาสี่รถอยู่ได้จ้ะ
วันนี้มีแมวล่า
เมื่อคืนว่ากันอยู่จนฮอดเจ็ดโมง
อ่ะมาไม่มีนั่ง
พี่พีทนั่งลงเลยเดี๋ยวหนู
เจ็ดโมงเช้า
เม่นบ้าง
นั่ง
พี่หมอน
อีกแป๊บนึง
อยู่จนฮอดเจ็ดโมงเช้า
อ๋อยังไม่ได้เวลา
ไปแล้ว
ได้อยู่ได้จังได
ข้าวเหนียวนี่กินเป็นไหมนี่ข้าวเหนียวอ่ะ
เม่นค่ะพวกหมูเป็นสาวเพชรค่ะเป็นเพจฝรั่งฝรั่งชอบ
โอเค พี่น้องอย่าลืมครับเข้าไลฟ์สดกลุ่มปิดได้เลยนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดครับ149 บาทครับทักเข้าไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ
เขาเฝ้าเฝ้าเขาตอนนี้เลยค่ะ
บัญชีเดิม
ถ้าเขามืออื่นเดี๋ยวมันมัน
แต่ตอนนี้เป็นยังไงพี่ส่งลิงก์
มันจะ error ตอนนี้ทันอยู่ วันนี้ยัง
ทานทาน
พี่หมอนี่
ทันอยู่
ทาน
อันซื้อร่องพื้นไหม
วันนี้ยังทันอยู่ค่ะรีบเข้าวันนี้เลยค่ะ
แอดมินเป็นสิบครับเดี๋ยวทยอยส่งลิงก์ช่วยกันนะครับ
ปรับได้ทุกสภาพผิวไหมถ้าหนังเข้า
เข้าไปที่
เนาะ
อยู่ในรถฮุนไดหมดเลย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยค่ะ
ใช่ ทั้งหมดเลยนะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
เพราะเห็นเขาทำความสะอาดตรงนี้ก็เลยว่าให้เด็กมาขนใส่รถไว้
เข้าไปคุณรู้ใจ
พอแล้วก็โอนเงินก่อน
วันนี้เขามาซื้อไปสามตัว
เพิ่น
อ่ะพี่หมอนก็ซื้อนะครับนี่
บอสเพิ่นบอกว่า
โอนเงินเขากลุ่ม
อ่าพี่
เฝ้าเขากุ้มไปรุ่นว่านางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์จะเป็นใคร
มีโปรโมชั่นดิมีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ
เนี่ย
โอ๊ย
สิบ
ช้อนเนี่ยเนี่ยช้อนเนี่ย
พี่หมอนรู้ยัง
สอง
มีโปรโมชั่นสิบใบหนึ่งพันสองร้อยบาท
แม่
ห้าสิบใบห้าพันบาท
ผม ผมไปหมดแล้ว
แล้วก็
ยังไม่บอก
หนึ่งร้อยใบหนึ่งหมื่นบาทนะครับสำหรับพี่น้องที่สิซื้อให้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ขอบคุณค่ะ